สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะครับวันนี้เราอยู่กับ
ทนายบอลsrisunglawครับ
ทนายบอลครับวันนี้ทนายบอลจะมาอยู่ในช่วงของประสบการณ์ทนายความ
ครับ
ที่ช่องsrisunglawเนี่ยจะเอาประสบการณ์ทั้งของตัวพี่เองนะครับตัวน้องๆทนายความที่สำนักงานเนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในการทำงาน
ครับ
วันนี้ทนายบอลเนี่ยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคดีอะไรครับ
เป็นคดีอาญาในความผิดฐานทำร้ายร่างกายครับแล้วก็คดีบุกรุกครับ
อ๋อเป็นการต่อสู้คดีอาญาข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็บุกรุกนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้นะครับรายละเอียดเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
เรื่องแล้วก็คือคดีเนี้ยครับก็คือตัวจำเลยเนี่ยครับมีการตั้งวงกินข้าวกันอยู่ที่บ้านตอนกลางคืนใช่ครับ
สถานที่เกิดเหตุมันลักษณะเป็นไงครับ
เป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านรู้สึกว่าเป็นทาวน์เฮาส์หรือ
เป็นทาวน์เฮาส์ด้วยใช่เป็นทาวน์เฮาส์ก็เหมือน
ทาวน์เฮาส์เป็นหมู่บ้านอยู่กันกี่คนนะ
ตอนนั้นอยู่กันประมาณ5 คน
อยู่กัน5 คน
ใช่ครับ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ
ขณะนั้นกลางคืนประมาณตีสองตีสามเนี่ยครับผมก็มีข้างบ้านนะครับตัวผู้เสียหายนี่แหละเขาก็เหมือนมาในลักษณะเหมือนมึนเมาหน่อยๆ
อืม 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 อืม
ใช่ครับมาจอดอยู่หน้าบ้านตัวเองแต่ยังเข้าบ้านไม่ได้คือไอ้ระหว่างที่เข้าบ้านไม่ได้เนี่ยครับด้วยอาการที่เขาเหมือนมีลักษณะในการมึนเมานะเขาก็เหมือนมาพูดจาหาเรื่อง
อืม อืม
กับทางตัวฝ่ายจำเลยกับพวกที่อยู่5 คนเนี่ยที่บ้านใช่ครับ
อ๋อ มาหาเรื่องเบิ้ลรถใส่อะไรใส่
ใช่ครับผม
เพราะว่าคดีนี้ขออนุญาตออกตัวก่อนคดีนี้ผมก็สามารถช่วยเล่าเสริมได้เพราะว่าพี่เองก็ทำคดีก่อนหน้านั้นมาก็มาเบิ้ลรถใส่
ใช่ครับ
มาหาเรื่องอยู่อะมาเล่าเขาอะแล้วมันยังไงต่อเล่าไปเล่ามา
ใช่ใช่ถูกต้อง ใช่ แล้วไปแล้วมาทีเนี้ยคือฝ่ายเราเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้อะไร
อืม
ก็มีการไปถามว่ามีอะไรทำไมถึงคือเราพอเข้าใจว่าคนมึนเมาเป็นยังไง
อ่าครับ
เราก็มีการฝ่ายเรานะไม่แต่ไม่ใช่ตัวจำเลยเนี่ยไปถามเขาก่อนว่ามีอะไรเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับ
อืม อืม อืมอืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็มีการผลักเราก่อน
เปิดก่อนเลย
เปิดก่อนเลย
คือถามดีๆแต่เปิดเราก่อนเลย
ใช่เปิดเราก่อนเลยทีเนี้ยพอด้วยเราเนี่ยก็มีเป็นผู้ชาย2-3-4 คน
อ่า
ก็พอเขาเปิดมาเพื่อนๆเราหลายๆคนเนี่ยก็ตามเลย
ก็ตาม
<laughs> ใช่ครับก็มีการทะเลาะวิวาทใช่ถูกต้องครับผม
เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดว่าเปิดไม่ดูเลยคือเขาอยู่กันตั้งหลายคน
ใช่ใช่แต่ทีนี้
ก็คือหมายว่าเราเดินไปถามว่าเขาก่อนฝ่ายเราเดินไปถามเขาก่อนนะแต่ตัวเราไม่เกี่ยวนะ
ใช่ครับ ตัวเราไม่เกี่ยวตัวจำเลยไม่เกี่ยว
ตัวเราไม่เกี่ยวฝ่ายเราเดินไปถามเขาก่อนนะครับเขาก็เปิดเราเลย
ใช่ครับ
ฝ่ายเราก็สวนสิ
ใช่ครับ
แล้วก็
ทีนี้ก็เราวิ่งเข้าไป2-3 คนนะแต่เราเนี่ยตัวคนจำเลยคดีเนี้ยไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปช่วยทำร้ายร่างกายกันนะครับสภาพเขาเหมือนอาจจะเป็นคนขี้กลัวหน่อยๆด้วยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาจะเข้าไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยรู้จักกับคนที่อยู่บ้านตรงข้าม
อืม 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 อืม
รู้เขาเป็นผู้ชายตัวใหญ่หน่อย
อืม
คิดว่าจะมาห้ามได้
อืม
เขาไปกดกิ่งเรียกบ้านโน้นเพื่อที่จะให้มาห้ามสถานการณ์ด้วย
อ่า อ่ากดกิ่งเรียกคือนอกจากไม่เข้าไปช่วยอะไรแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
ยังมากดกิ่งเรียกคนใกล้เคียงให้มาช่วยอ่ะแล้วยังไงต่อครับ
ใช่ครับใช่ใช่ทีนี้พอเขาไม่ออกมาเขาก็เลยพยายามไปเรียกคนอื่นที่เป็นเพื่อนๆเขาเนี่ยแหละ
อืม อืม
ให้ออกมาอย่าไปทำร้ายร่างกายเขา
อืม
พอเขาไปเรียกเพื่อนๆเขาก็มีคนหนึ่งออกมาด้วยนะออกมาเลยจากการที่เขาไปเรียกเนี่ยแหละ
อืม อ่า อ่า
ออกมาจากการทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย
อ๋อ
ใช่ครับ
ต้องเล่าก่อนว่าไอ้การทำร้ายผู้เสียหายเนี่ยมันอยู่บริเวณไหนครับที่แรก
ตอนแรกอยู่บริเวณหน้าบ้านผู้เสียหาย
หน้าบ้านผู้เสียหายนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วสักพักมันเกิดอะไรขึ้น
พอจำเลยเขาก็ไปเรียกให้คนหนึ่งออกมาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยก็มีฝ่ายผู้เสียหายเขาก็มีคนที่อยู่ในบ้านเขานั่นแหละออกมาไล่ออกจากเหตุการณ์
อืม อืม อืม
ใช่ไหมครับพอทะเลาะวิวาทกันสักพักหนึ่งก็ออกมา
อืม ก็แสดงว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากบริเวณถนนก่อน
ถูกต้องครับ
พอผู้เสียหายไป เล้าเขา
ใช่ครับ
ไปเปิดเขาก่อน
ใช่ครับ
พอเกิดเหตุผู้เสียหายวิ่งหนีไปไหน
วิ่งหนีเข้าบ้าน
วิ่งหนีเข้าบ้านตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วไอ้ตัว จำเลยคนอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ลูกความเราเนี่ยเขาก็เป็นไง
อ่า ก็ตามเข้าไปด้วย
ตามเข้าไปกระทืบในบ้านพูดตามว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่
คือฝ่ายพวกเราเนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเรานะตามเข้าไปกระทืบเขาในบ้านแต่เราเนี่ยไปกดกิ่งช่วยไปเรียกเขาออกมาบอกเฮ้ยพอแล้วออกมาอะไรเงี้ยฝ่ายเราก็ออกมา
ใช่ อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณเรื่องก็เป็นประมาณนี้
ประมาณนี้ทีนี้หลังจากนั้นเขาก็มีการโต้เถียงกันและตัวจำเลยก็เป็นคนโต้เถียงกับเขาด้วยนะแต่หลังจากที่การทะเลาะถูกต้องถูกต้องครับ
อืม อ๋อเรา หลังเกิดเหตุแล้ว ก็หมายความว่าคนในบ้านเนี่ยก็มาด่าพวกเราเฮ้ยมึงมาทำร้ายทำไม
อ่า ถูกต้องเราก็บอกว่าเฮ้ยก็คุณเริ่มก่อนนะอะไรอย่างนี้
เราก็ ก็คือเรามีส่วนแค่ตอนโต้เถียงภายหลังเกิดเหตุแล้วมีแค่นั้น
ถูกต้องภายหลังที่เกิดเหตุใช่ครับผม
ซึ่งทางปฏิบัติเนี่ยคนที่ผิดเนี่ยคือใคร
ตัวเพื่อนๆเราเนี่ยแหละสามคน
ซึ่งไอ้คนที่ผิดก็ถูกดำเนินคดีไป
เรื่องคนนี้ไปครับใช่
นะครับทีนี้ในชั้นสอบสวนเนี่ยน้องบอลทนายบอลก็มีคนที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาคือเพื่อนๆ
ใช่
3-4 คนที่เข้าไปลุมเขาเนี่ยนะครับแล้วน้องบอลรู้ไหมว่าไอ้ตัวลูกความเราไปโดนตั้งข้อกล่าวหาได้ไง
ครับ ก็เพราะว่าไอ้ตัวผู้เสียหายกับตัวญาติเขาเนี่ยมาเป็นพยานในชั้นสอบสวนเนี่ยนะ
อืม
หาว่าเราเนี่ยไม่ได้ร่วมกันทำร้ายร่างกายก็จริงแต่ไปเหมือนไปพูดยุยงบอกเอาเลยเอาเลย
เป็น ไปพูด
ขณะที่เขากำลังทะเลาะวิวาทกันเนี่ยเราไปยุยงกันประมาณ
คดีเนี่ยจริงๆเรื่องเป็นอย่างนี้ทนายบอล
ครับ
พี่เข้าไปดูคดีนี้ตั้งแต่ในชั้นสอบสวนแล้ว
ครับ
ตั้งแต่ตอนสอบสวนเลยเอาจริงๆแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเนี่ยท่านมีความเป็นธรรมคือตอนที่มันแจ้งความดำเนินคดีในผู้เสียหายเนี่ยมันแจ้งความดำเนินคดีทุกคน
ครับ อืม
แต่พนักงานสอบสวนเขาเห็นแล้วว่าไอ้ลูกความเราเนี่ยนะครับเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเป็นคนเข้ามาห้ามอะไรพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ไม่แจ้งข้อกล่าวหากับลูกความเรา
อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่ที่พอสำนวนส่งไปที่พนักงานอัยการเนี่ย
อืม
ตัวผู้เสียหายเนี่ยมันก็ไปร้องอัยการ
อ๋อ
บอกว่าไปร้องขอความเป็นธรรมอัยการว่าเฮ้ยต้องแจ้งผมด้วยนะแจ้งฝ่ายไอ้ลูกความเราด้วยที่เราอยู่ข้างนอกอยู่ที่นอกที่เกิดเหตุเนี่ย
อืม อืม ตัวจำเลยอ่า อ่า
ก็แจ้งทีนี้อัยการเนี่ยเขาร้องมาก็กลัวไงกลัวว่าตัวเองจะซวยอะไรอ้าวเขาก็ฟ้องมันไปแจ้งข้อหามันไปเรื่องมันเป็นแบบนี้
อ่า ใช่ อ่า
เอาจริงพนักงานสอบสวนที่เขาสอบพยานมาตั้งแต่แรกเขาดูเอกสารหลักฐานเขาดูข้อมูลเขาบอกไอ้คนนี้ไม่เกี่ยว
อ่า อ่า
ผมไม่แจ้งข้อกล่าวหา
ครับ
แต่อัยการเนี่ยคือกลัวผู้เสียหายหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีอะไรกันก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็คือหลับหูหลับตาฟ้องเข้ามาบอกให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหามา
อืม อืม
ลูกความเราก็เลยถูกฟ้องเข้าไปด้วย
อืม
ทีนี้ไอ้คดีเนี่ยที่พี่ไปดูเนี่ยจริงๆพี่ก็ตั้งใจว่าจะดูคดีให้กับจำเลยทุกคนแหละ
อืม
แต่พอดูรูปคดีแล้วเนี่ยในฝ่ายจำเลยเราเนี่ยชุดแรกเนี่ยที่เขาไปทำร้ายเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วแหละต่อให้เขามาหาเรื่องก่อนแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์บุกเข้าไปถึงบ้านเขาไปกระทืบเขาเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้วพี่ก็ให้รับสารภาพชดใช้เงินไป
อืม ครับ
ทีแรกเขาโดนฟ้องมาชุดเดียวกัน
ใช่ครับ
ระหว่างจำเลยชุดที่เข้าไปทำร้ายกับลูกความเรานะครับ
กับตัวจำเลยคดีครับผม
ซึ่งไอ้คนที่ทำร้ายจริงพี่ก็ให้รับสารภาพอยู่แล้วลงโทษสถานเบาศาลก็รอการลงโทษไปทีนี้เหลืออีกคนนึงพอถ้าเกิดว่าคนอื่นรับสารภาพแล้วเราต่อสู้คดีศาลจะทำยังไง
ศาลก็แยกไปให้อัยการฟ้องอีกทีหนึ่งครับผมใช่
แยกฟ้อง <coughs> แยกฟ้องอัยการก็ฟ้องมาอีกคดีหนึ่งนะครับคือทางปฏิบัติเนี่ยพี่เล่าให้ฟังอัยการคนที่ฟ้องคดี
ใช่ครับ ครับ
คนที่สั่งฟ้องอ่ะก็คือคนหนึ่งแต่คนที่มาสืบก็อีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
คือคนที่สืบก็ส่วนใหญ่ก็ คดีแรกที่พี่เจอเขาก็ทำหน้าเจียนๆฟ้องมาได้ยังไงวะเขาก็ถามไอ้คนสั่งเนี่ยมาสั่งมาได้ยังไงเนี่ยคดีแบบนี้สั่งฟ้องมาได้ยังไงถามหน่อยบรรยากาศในการสืบพยานคดีนี้อัยการโจทก์เป็นไงเอาเป็นเอาตายไหม
อืม ครับ อืมอืม อืม คือก่อนที่จะสืบเนี่ยครับอัยการเขาก็จะมีการมาเหมือนมาบัฟนิดนึง
อืม อ่า
นิดนึงว่าเฮ้ยทำไมไม่รับสารภาพไปล่ะ
อืมคนอื่นรับหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วนะมันไม่
รอการลงโทษนะ
เรากำลังโทษแน่ๆนะทีนี้เราค่อนข้างมีหลักฐานชัดเจน
อ่า
ใช่ครับเรามีเป็นคลิปวิดีโอเป็นกล้องวงจรปิดใช่ไหมครับแต่ประเด็นอย่างหนึ่งคืออัยการเขาไม่เอาคลิปวิดีโอที่ในชั้นพนักงานสอบสวนมาสืบพยานในคดีด้วย
อืม อืม อ๋อ อ๋อมันมีคลิปที่มันแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้เข้าเราเป็นคนเรียกคนอื่นออกมาเป็นคนไม่ไปกดนะครับแต่อัยการเนี่ยแทนที่จะแสดงพยานหลักฐานทั้งหมดให้มันปรากฏก็คืออยากจะนำสืบอะไรที่มันลงโทษจำเลยได้อย่างเดียว
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วมีการมาบัฟเราด้วย
ใช่ครับ
อ๋อดีไม่บัฟพี่เพราะอัยการคนที่เจอกับพี่เนี่ยเขาก็คุยกับพี่ดีว่าผมก็ไม่เห็นด้วยกับการฟ้อง
อืม
แต่คดีนี้พอมันมาถึงการแยกฟ้องแล้วเนี่ยนะครับพี่ก็มองว่าทนายบอลมีความสามารถจะทำได้อยู่แล้วผมก็ไม่ได้ไปทีนี้ทนายบอลก็ตัดมาที่การตั้งวางรูปคดีก่อน
ครับ
เราวางรูปคดีนี้ว่ายังไง
ก็อย่างที่คุยกันในข้อเท็จจริงที่เราทราบมาจากตัวจำเลยแล้วก็ดูจากกล้องวงจรปิดทุกอย่างแล้วเนี่ยครับ
อืม อืม
ก็ วางไว้ว่าในเรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ยเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆนะครับ
อืมอืม
ถึงแม้ว่าเราจะมีการด่าทอกันกับหรือมีการโต้เถียงกันแต่เหตุมันขาดตอนไปแล้ว
แต่มันคือเหตุมันจบแล้ว อืม
ใช่ครับอย่างเนี้ยเรื่องความผิดฐานทำร้ายร่างกายเราก็สู้ไปในประเด็นเรื่องนี้ครับผมส่วนในความผิดฐานบุกรุกเนี่ยคือก็ทำนองเดียวกันนะครับผมไม่ได้เข้าไปเลยหรือคือเราก็จะไม่ค่อยได้หรอกแต่ถึงแม้เราเข้าไปเลยเราเจตนาคือเราเข้าไปห้ามตัวเพื่อนเราอยู่แล้ว
ครับครับครับ เราไม่ได้เข้าไปเลย อืม อืม อันนี้คือประเด็นข้อต่อสู้เรานะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งในการนำสืบเนี่ยฝ่ายอัยการโจทก์เนี่ยนะฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยมีการนำสืบพยานกี่ปากครับ
ครับ สี่ปากครับ
สี่ปากเลยเหรอใครบ้างอ่ะ
ใช่ครับ มีตัวผู้เสียหายหนึ่งคนแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในบ้านก็เป็นตัวภรรยาเขากับตัวมารดาของผู้เสียหาย
อืม อ่า พนักงานสอบสวน
แล้วก็สุดท้ายพนักงานสอบสวนครับใช่ครับ
ซึ่งการนำสืบเนี่ยก็มีการปกปิดข้อเท็จจริงคือไม่เอาคลิปวิดีโอ
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นพยานวัตถุที่สำคัญเนี่ยไม่นำสืบเพราะนำสืบมันจะเห็นว่า
ใช่ครับ เราเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยใช่ครับผม
อันนี้คือก็ต้องขอตำหนินะครับอะไรไม่ถูกต้องคือไอการทำหน้าที่ของอัยการแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับว่าคือจะนำสืบแต่หลักฐานที่จะลงโทษจำเลยได้จริงๆมันต้องนำสืบเพื่อแสดงข้อเท็จจริงทั้งหมดให้ศาลดูนะครับทีนี้เราใช้วิธีการถามค้านยังไงบ้างครับ
ของเราเนี่ยที่บอกเรามีตัวคลิปกล้องวงจรปิดในขณะที่เขาสืบพยานฝ่ายโจทก์ไปเนี่ยเขาก็พยายามพูดว่าเราเนี่ยมีการยุยงอย่างนี้อย่างนี้นะ
อืม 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 อืม
มีการแบบ เอาเลยเอาเลยบิว
บิ้วใหญ่เลยบิ้วใหญ่เลย
ใช่บิวเยอะเลยจนก่อนที่จะผมจะไปถามค้านเนี่ย
อืม
จนบางทีขออนุญาต <laughs> คือท่านเนี่ยท่านผู้พิพากษายังถามอยู่เลยเขาพูดขนาดนี้คุณไม่รับหรอ
พิพากษา อ่า
ใช่คือท่านเขายังบอกที่บอกเขายังไม่เห็นคลิปวิดีโอแต่พอมีการซักค้าน
ยังไม่เห็นคลิป อืม อืม
ในเรื่องของประเด็นทางคลิปวิดีโอว่ามันไม่มีเสียงที่เราพูดบิ้วเลยนะ
อืม เออ
แล้วก็มีแต่เราเนี่ยมีคนไปพยายามไปกดกิ่งเรียกคนอื่นพยายามเรียก
เป็นคนห้ามดึงเพื่อน
ใช่ครับผมใช่จนก็ทำให้ความจริงปรากฏขึ้น
อ่า ก็ถามค้านโดยใช้คลิปวิดีโอเป็นหลัก
ใช่ คลิปวิดีโอเป็นหลักครับใช่
เพราะว่ามันมีคลิปอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องใช้เทคนิคในการซักอะไรมาก
ใช่ ใช่ครับ
อยู่ที่การวางรูปคดีการเตรียมแล้วก็ความกล้าหาญในการปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่โดนบีบให้รับสารภาพไปซะก่อน
ครับผม
โอเคนะครับแล้วการนำสืบพยานของฝั่งจำเลยล่ะครับ
ฝั่งจำเลยเนี่ยก็มีตัวจำเลยแล้วก็เป็นเพื่อนๆเขาที่กระทำความผิดในคดีนี้จริงๆนะครับผมใช่ใช่
อืม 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 ก็มาเบิกความว่าไอ้นี่เราไม่ได้เกี่ยวเลยเราอยู่ข้างนอกนะครับโอเค
เบิกความ ใช่ครับ
สรุปผลคำพิพากษาคดีนี้เป็นยังไง
ศาลก็ยกฟ้อง
ศาลก็ยกฟ้องนะครับแล้วมีการอุทธรณ์ฎีกาอะไรต่อไหม
ใช่ครับ ตอนนี้ไม่มีครับผมจบแล้วครับใช่คดีจบแล้วใช่ครับ
ไม่มี ก็คือจบหมดนะครับแล้วสำหรับความรู้สึกของทนายบอล
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้จากคดีนี้มีอะไรบ้างครับ
ประสบการณ์ก็ค่อนข้างดีใจที่ช่วยให้เขาคดีนี้มาได้เพราะว่ามันกินเวลาประมาณเกือบ3
อืม อืม
ปีเกือบ 3 ปี
เพราะว่ามันมีการแยกฟ้องมีการอะไรมีการขอความเป็นธรรมเพิ่มเติมในชั้นอัยการอะไรของมันอ่ะนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็นับถือตัวจำเลยมากเพราะว่าเขาโดนกดหลายอย่าง
อืม อืม
แต่เขาก็ยังยืนยันที่จะสู้ต่อ
โดนบีบให้รับสารภาพพูดตามตรงบีบไม่คือด้วยความที่ครั้งแรกพยานหลักฐานมันยังไม่เห็น
ใช่ใช่ครับผมก็เลยค่อนข้าง ใช่ครับ
มันยังไม่ปรากฏ
ใช่เพราะว่าวันที่ศาลพิพากษาคือจำเลยก็ร้องไห้เลย
นะ ร้องไห้
ใช่เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าใช่กดดันใช่ครับ
คือ กดดัน 3 ปีนะครับแล้วก็โอเคอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเข้มแข็งในการปฏิบัติหน้าที่ว่าถ้าเกิดเราไม่ผิดเนี่ย
อืม
เราก็ควรจะต้องยืนการในหลักการของเรานะครับแล้วก็การถามค้านเนี่ยเอกสารหลักฐานหรือวัตถุเนี่ยเป็นพยานที่สำคัญมากในการทำลายน้ำหนัก
ใช่ ครับ เตรียมให้พร้อมใช่ครับ
นะครับโอเคแล้วความรู้สึกก็ของทนายบอลล่ะครับ
ก็รู้สึกดีมากเพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นคดีแรกๆเลยมั้งที่ทำคดีอาญาใช่
คดีอาญาต่อสู้กันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ประสบการณ์เรื่องนี้ก็สนุกมากเลยได้ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับก็ต้องขอบคุณทนายบอลที่มาเล่าเรื่องให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้หากถูกใจเพื่อนๆต้องทำไงครับ
ใช่ครับผม ครับผมครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องsrisunglawนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม